สวัสดีครับอยู่ผม GTA SAN ออนไลน์ครับ กันในเซิร์ฟ Career นะครับผม เป็นเซิร์ฟไทยนะครับ เป็นผมเล่นในมือถือตอนนี้ ซึ่งมือถือสามารถเล่นได้นะครับผม ก็ part แรกครับผมมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นก่อนนะครับผม ก็สำหรับใครครับที่สมัครแล้วเข้ามาแล้วก็จะเกิดตรงนี้ใช่ไหม ก็ทำการเดินเข้ามาเลยครับเดินไปตรงนี้ครับ จะเห็นคำว่าเนี่ยคำว่ารับของดิใหม่ ทำการกดตรงที่ข้อความข้างบนเนี่ย ข้างบนซ้ายอ่ะแล้วก็กดรับแล้วก็กดรับของ รับของไปอย่างนี้ครับ อันนี้ผมได้รับแล้วครับ ถ้าใครรับแล้วก็จะขึ้นเลเวล2นะครับ แล้วก็จะได้ของ
Getting a little gonzo, bud?
ต่างๆ
Payback is a bitch!
ก็นะครับผมอย่างแรกเลยก็ต้องรู้จักวิธีการ เสกรถก่อนนะครับผม แล้วของที่เราได้รับนะครับก็จะเป็นVIP 1 15 วันนะครับผม รายละเอียดก็จะเป็น เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดนึง นี่นะครับผม ก็สามารถประมาณนี้นะครับ เพิ่มบวก3ต่อ PD ครับผม PD คืออะไร PD ก็คือชั่วโมงครับผม จะมีสมมุตินะตอนนี้ 8 โมงใช่ไหม PD ก็คือตอน 9 โมงครับ พอ 9 โมงเสร็จแล้ว PD ต่อไปก็คือ 10 โมงครับ มันจะเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปเรื่อยๆครับผม ก็สำหรับใครที่รับแล้วผมก็ สามารถที่จะเสกรถได้ครับผมก็ ทำการพิมพ์ไหมครับว่า VIP VIP แล้วก็ VIP ก็
Watch where you're going.
เลข 1นะครับ แล้วก็รถสำหรับโดเนทครับ แล้วก็กด buy ไปครับ ก็เลือกรถที่เราต้องการครับผม ผมเลือกมอเตอร์ไซค์ สามารถที่จะเลือกไปได้ ติดได้ประมาณ
Going.
150 เอ้ย 200 170 แต่ถ้าใครไม่มีการไปแต่ที่ครับผมก็ นี่ครับ กดไป ตรงเนี้ย นะครับ แล้วก็กดตัว Y ครับผม
Hey, watch it.
แล้วก็ เนี่ยกดตัว Y แล้วก็กดไปที่ GPS ครับผม จะมีสถานที่ให้เราไปครับ ใครมันชนไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวอย่างแรกมาดูก็กดไปที่ GPS ครับผม จะมีงานถูกกฎหมาย งานผิดกฎหมาย และสถานที่ ร้านอาหาร ตลาด สนามบิน ก็ อย่างแรกที่ต้องไปครับก็คือสถานที่ครับผม ก็คือตลาดเซิร์ฟเวอร์ครับผม หรือว่าเป็น ตลาดที่เอาไว้ ขายของนั่นแหละครับ นี่นะ มันจะมีขึ้น GPS ให้อย่างนี้ครับผมนะ นี่ครับ ตรงนี้คือตลาดครับผม อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลเลยนี่นะ ผมขอไปเสกรถแป๊บนึงนะครับ มันจะมีจุดเบิกรถครับ คือจุดตรงนี้ครับผม เป็นรถที่เราซื้อมานะ เดี๋ยว part หน้าผมก็จะมาสอนวิธีการซื้อรถนะครับผม โอเคครับ เราไปเลยดีกว่า
ปะ
อ๋อครับ อย่างแรกก็สำหรับใครที่ไม่อยากให้ทำรถหายนะครับผมก็การล็อกรถนะครับ ก็คือกดทับ E 4 นี่ครับ จะมี start รถล็อกรถแล้วก็กดนะครับ ครับที่ล็อกรถนะครับผมมันจะขึ้นว่าคุณล็อกไปแล้ว แต่ว่า คุณล็อกแล้วนะนี่คนอื่นก็ไม่สามารถที่จะขับไปด้วยได้ครับผม
ชนหาพ่อมึงไงควาย
เออทุกคน
Easy, partner, watch out.
เซิร์ฟนี้สามารถเปิดไมค์คุยกันได้ครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
มึงจะชนหาพ่อมึงไง
ราคาเงินเขียวนะครับผม
ควาย
ก็ ราคาเงินเขียวกดตัวเองครับผม มันจะมีนะครับผมนี่
ไอ้โง่ รถระเบิด
แร่ฐานราคาตกก็คือเป็นสีแดงครับ
ควายโง่รถระเบิด
แต่ว่าราคาขึ้นจะเป็นสีเขียวๆนี่ครับผม โอเคอุ้ยเก็บมะม่วง75เลยเหรอ เก็บมะม่วงตอนนี้88มีครับ เก็บมะม่วงเนี่ยแพงสุดก็แค่เอาไป88นะครับ81 บาท
ไอ้โง่
ต่ออัน โอเคครับเราไปหาเลือกทำดีกว่าครับ ผมว่าผมจะไป เคยทำแบบลงรอบนึงทำแบบลงดีกว่าทุกคน เดี๋ยวนะ แบบลงรู้สึกว่ามันจะอยู่ตรง แบกลงมันอยู่ไหนวะแป๊บนึงนะ นี่ แบกลงมันน่าจะชื่อมันจะบังอยู่มันคือเนี่ยตัวฆ่าสัตว์นะครับ อันที่แปะครับคือแบกลงแต่ว่า
ฮัลโหลครับ
มันบังอยู่นะครับ นี่รถเราใช่ไหม ใช่ โอเคไป เอาใหม่ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่สิ ไม่ได้จะซ้อนไป ดูข้ามไปแล้วกันขี้เกียจหาทางเข้าแล้วเอาไว้แค่ นี่ครับเราไปทำแบกลงดีกว่าครับ นี่ อ๋อเอาแล้ว นี่ครับกดตัว N นี่ให้ลงมาแล้วคน นี่ แล้วก็วิ่งไป โอเคครับ นี่ มันได้ตังค์กี่บาทผมไม่รู้กันนะครับ โอเคครับ โอเคสุดท้าย เรียบร้อยได้เงินมา250ครับทุกคน โอเคครับผมก็นี่เป็นงาน นี่ครับผมเป็นงานง่ายๆครับผม ต่อไปครับผมจะมาสอนวิธีการ สมมุตินะครับผมแบบ สมมติผมไปตกปลาครับผมซึ่งจุดตกปลามันอยู่ตรง นี้ครับไปตรงนี้ครับ จุดตกปลาอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็ ตกปลาครบ100อันแล้วครับผมก็ ให้ไปที่กาลาดครับผมอันนี้ผม ตกมาเรียบร้อยครับได้มา100อันแล้วนะครับผม ก็ผมไปที่กาลาด คนขายปลาคนรับซื้อปลานี่ไง ปลาราคากี่บาท20เองเหรอ มันน้อยเกิน20เนี่ยคือราคาตกนะครับผมยอมแค่มาทำให้ดูเฉยนะครับผม ปลาครับตรงพัน 35เข้าไปขายนะครับผม โอเคซึ่งมันจะรีทุกๆ1ชั่วโมงครับ โอเคเนี่ยมันจะรีทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ โอเคครับทุกคน ก็วิธีการเล่นมันก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอ บ๊ายบายทุกคนครับผมไปเดี๋ยวไปดูวิธีการ โหลดกันดีกว่าครับผมในมือถือนะครับผมไปเลยครับผม
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม GTA แบบง่ายมากนะครับ โอเค อันดับแรกเนี่ยเราเข้าไปตรงที่ เบราว์เซอร์นะครับนะ พิมพ์ไป www Google นะครับโอเค พอไปที่ Google เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปโหลด ES5 นะครับตามนี้อย่างผมเลยนะ กดอันแรกนะครับ แล้วก็ไปที่เวอร์ชันล่าสุด กดดาวน์โหลดไปนะครับ ใครไม่ทันต้องย้อนไปรีนะ ผมจะพูด ไว้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอเค แล้วก็รอมันโหลดนะครับ โหลดใช้เวลาพอสมควรนะฮะ โหลดยังอ่ะ เอา เดี๋ยวนะ รีก่อน โอเค ให้มันเริ่มต้นดาวน์โหลดอย่างนี้นะครับคือเราโหลดแล้วนะครับ ก็รอ โอเค แล้วก็ พอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับมันจะมีขึ้นเด้งนี้ให้นะครับแล้วก็กดติดตั้งไป นะครับจำเป็นนะต้องโหลดนะครับนะโอเคเลยเพิ่งเปิดนะครับกดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับอันดับที่2นะครับนะให้เราออกมาเลยนะครับแล้วกดไปที่เบราว์เซอร์ใหม่ นะครับหรือว่าไม่ต้อง โอเค หรือว่าไม่ต้องออกก็ได้นะโอเคไปที่ www.gtacr นะครับผม นะตามนี้ www.gtacr.com นะครับแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับนะมันจะมี2อันเนี่ยเห็นไหมทุกคนจะเหมือนกันนะครับอันนี้ผมต้องอธิบายว่าอันนี้เป็นตัวเต็มนะครับซึ่งปัญหาการหลุดบ่อยอาจจะน้อยลงนะครับแต่อันนี้พื้นที่อาจจะน้อยลงนะครับนะ ครับแต่อาจจะมีปัญหาหลุดบ่อยมากขึ้นนะครับแต่ผมแนะนำอันนี้นะครับแล้วเราก็โหลดทำการโหลด3ตัวนี้มาเลยอันที่1ก็กดที่1มาแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับอันที่2กดไปตรงนี้แต่ผมโหลดแล้วนะครับอันที่3นะครับ ตรงนี้นะครับโอเคพอเราทำการโหลดเสร็จแล้วนะครับให้ไปตรงไฟล์สีฟ้านะครับนะที่ผมบอกให้ทุกคนโหลดเนี่ยจำเป็นต้องโหลดจริงๆนะครับนะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ไปที่ตรงนี้นะครับนะไปที่ตรงนี้ แล้วก็ไป ดาวน์โหลดนะครับนะ โอเคเราจะเห็น3ไฟล์นี้นะครับนะผมขออนุญาตลบไฟล์ที่ไม่เกี่ยวก่อนเราจะไม่ได้งงกันนะครับ เราจะเห็นไฟล์APK นะครับแล้วก็ OBB แล้วก็ Data นี่ไง เหมือนกันเลยนะครับ APK OB Data OBB นะครับนะ เหมือนกันเลย3ไฟล์นะครับอันดับแรกเราทำการติดตั้ง APK ก่อนนะครับพอติดตั้งไปแล้วกดติดตั้งไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วอย่าเพิ่งเปิดนะเปิดถ้าคุณเปิดเนี่ย คุณจะเล่นไม่ได้เลย นะครับนะพยายามอย่าข้ามขั้นตอนนะครับนะ กดไปครั้งหนึ่งนะครับกดให้มันขึ้นเครื่องหมายถูกกดแช่ไว้นะครับแล้วไปที่เพิ่มเติมอันดับแรกเราขอแตกไฟล์ OBB นี่คือการแตกไฟล์นะครับผม โอเคแล้วก็แตกไฟล์ไป ก็รอประมาณนึงอะครับนะก็ใช้เวลาอยู่เพราะว่าจิกมันก็เยอะนะครับ โอเค นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับไม่ยากนะฮะ ในการโหลดไม่ยากนะครับ แต่ว่าเราต้องมี ES ไฟล์นะครับโอเค พอเราแตก Career OBB เสร็จแล้วเราต้องแตกตามด้วยอะไร Data นะครับโอเคก็ต้องแตกไปนะครับผม แตกไฟล์ไปที่นี่นะครับ โอเค แล้วเราจะได้ไฟล์ สีฟ้านะครับหลังจากเราได้ไฟล์รูทซิป2อันนะครับแล้วก็ไปที่ Data เลยนะครับกดไปที่ Data ก่อนนะ Data 2 เห็นไหมกดไปที่ตรงเนี้ยนะครับ กดครั้งหนึ่งกดแช่ครั้งหนึ่งแล้วก็ไปที่ กดตรงนี้นะคัดลอกนะครับตรงนี้เนี่ยคัดลอกนะครับ แล้วก็กดกลับไปอีกให้ถึงหน้านี้เนี่ยเห็นไหม ไปที่ Android แล้วก็ไปตรง Data นะครับแล้วก็กดวางไปนะครับ พยายามอย่าเพิ่งทำพร้อมนะครับให้ดูก่อนนะฮะโอเคพอเราวางไปแล้วเนี่ย ไปตรง Data เนี่ยเราจะเห็นไฟล์ของเราแบบนี้นะครับแต่ยังไม่สำเร็จนะครับ เราไปที่ ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับไปที่ Career OBB เหมือนเดิมนะครับเราจะเห็นชื่อเหมือนกันเลยนะครับนะแล้วก็ก๊อปไปนะครับ กดกลับไปที่ Android นะครับ Android นะ แล้วเราไปที่ OBB นะครับไม่ใช่ Data นะ OBB เขาเนี้ยนะครับ กดวางไปเลย <coughs> โอเค นะครับ พอเรากดวางเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือการตั้งชื่อเข้าไปเล่นนะครับนะแล้วก็กดเข้าไปที่ พอเราเข้า OBB เสร็จแล้วใช่ไหมเรากดกลับไปที่ Data นะครับนะไปที่เนี่ยไอ้ไฟเนี่ย com Rockstar เนี่ยเห็นไหม กดที่ไฟนะครับแล้วเราก็ไปที่ SAM แล้วเราก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็แก้ไขโดย yes ไฟแก้ไขบันทึกกดไป เวลานี้เท่านั้นนะครับแล้วเราก็ตั้งชื่อของเรา นะครับ อันนี้คือ อย่างเช่นชื่อนะครับแล้วก็ขีดนามสกุลอย่างนี้นะครับถ้าใครไม่ใส่อย่างนี้เข้าเกมไม่ได้นะชื่อห้ามยาวมากกว่า10ตัวนะครับนะหรือว่าใช้เครื่องหมายอย่างเงี้ยพวกนี้ไม่ได้นะครับจะเข้าเกมไม่ได้ถ้าใครทำแล้วเข้าเกมไม่ได้ให้มาเปลี่ยนชื่อนะครับเช่น อย่างเช่นเนาะ เอาแบบชื่ออะไรเดีย คาชื่อผมคาปังแล้วกันเอา คาปัง ประมาณนี้นะครับจุด full stop ไปไม่ต้องใส่จุดก็ได้ นะครับกดบันทึกไปนะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับเรามาใส่ชื่อเสร็จแล้วเราก็เข้าไปตรงเนี่ยเห็นไหมพอหน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับ พอเข้าไปหน้าเดสก์ท็อปจะเห็นตรงนี้นะครับ AB เห็นไหมเล็ก APK full เห็นไหมครับ กดเข้าไปเล่นเลยนะครับพอเราเข้ามาถึงหน้า APK แล้วเนี่ยนะครับให้กดเลื่อนไปเลื่อนไปมันจะเห็นคำว่า multiplayer นะครับกดเข้าไปเลย นะครับ โอเค นี่ครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับในการเข้าเล่นเกมนะครับ นะ โอเคอันดับแรกเนี่ยมันจะให้เราใส่รหัสที่เราต้องจำได้นะครับนะ6ตัวขึ้นไปแล้วก็ใส่ไปเลยเอาแบบยากๆเลยเนาะ3 4 5 6 7 8เนี่ยนะครับ3 4 5 6 7 8นะครับ โอเคกดสมัคร โอเคแล้วก็ใส่เหมือนเดิมครับผมเราต้องจำได้นะ3 4 5 6 7 8โอเค เรียบร้อยครับผม มันก็จะค้างนิดหน่อยนะมันก็จะให้เลือกว่าเราเป็นชายกดไปนะครับวันเดือนปีเกิดก็ใส่ไปนะครับ นะใส่ตามจริงหรือใส่โกหกก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าใส่ตามนี้นะ โอเคนะครับ ก็เป็นถือว่าอันเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็เขาเล่นได้ตามปกตินะครับนะ โอเคแต่ผมทำในจำลองคอมเนี่ยแต่ว่ามือถือก็เล่นได้จริงๆนะครับ จะกดเปิดไมค์ก็กดตรงนี้ได้นะครับสวัสดีครับผม ประมาณนี้ โอเคทุกคน ก็ถือว่าเป็นอันโหลดสำเร็จแล้วนะครับ หรือว่าใครสงสัยเนี่ยเข้าไปที่ www GTA Career นะครับเนี่ยเข้าไปถามในกลุ่ม เห็นไหมกลุ่ม Facebook นะครับแล้วอย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ สวัสดีครับ